ในวันที่สังคมไทยเต็มไปด้วยอบายมุข ในวันที่สังคมไทยเต็มไปด้วยสารเสพติด โดยเฉพาะยานรกที่ทำลายชาติบ้านเมือง ทำลายลูกหลานคนไทย ทำลายครอบครัวให้แตกสลายขาด ข่าวสลดที่เราได้เห็นที่เกิดขึ้น ลูกคลั่งยา ฆ่าแม่ด้วยการบั่นคอจนหัวขาด แล้วยังถือหัวของแม่อ้อมหมู่บ้านแบบไร้ยางอาย เพราะเราตกเป็นทาสของอบายมุขนั่นคือยานรก ที่ฆ่าชีวิตของผู้คนและฆ่าชีวิตเรา ทั้งอนาคต ทั้งทรัพย์สิน ทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นเพราะยานรกเหล่านี้ เมื่อไหร่ที่เราเยาวชนของชาติ อนาคตของชาติจะลุกขึ้นมาต่อสู้กับยานรก เราไม่ต้องไปรบกับใคร ไม่ต้องถือปืน ไม่ต้องถือมีดไปรบกับใคร เรารบกับใจของเราเอง เมื่อไหร่ใจของเราจะสามารถเอาชนะยานรกเหล่านี้ อันดับแรกเลยเราไม่ต้องอยากลอง เพราะการที่เราลองเมื่อไหร่มันก็ติดเมื่อนั้น เมื่อเราติดแล้วมันก็คลั่งและเราสุดท้ายเราก็เป็นทาสของยาเสพติด เมื่อเราเป็นทาสของยาเสพติดแล้วสิ่งที่ตามมาคือพ่อและแม่ตกอยู่ในอันตราย ไม่รู้วันไหนบ้างที่เราจะคลั่งและฆ่าแม่ฆ่าพ่อ ในวันที่แม่อุ้มท้องเรามา 9 เดือน 270 วัน ท่านดูแลเรายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ท่านกลัวเราเจ็บกลัวเราอันตราย แต่วันนี้ทำไมเราต้องนำอบายมุขโดยเฉพาะไอ้ยานรกเหล่านี้เข้ามาในร่างกายของพวกเราด้วย นั่นคือสิ่งที่เราตอบแทนบุพการีผู้ให้กำเนิด อย่าลืมว่าหนึ่งวันที่คลอดเราออกมาคือวันคล้ายวันตายของแม่เรา และกับอีกหลายปีที่ท่านดูแลเลี้ยงดูแลเรามา ท่านยอมอดเพื่อให้เราอิ่ม ยอมเหนื่อยเพื่อให้เรามี แต่สุดท้ายเราเอาเงินที่พ่อแม่ให้ไปซื้อไอ้ยานรกมาเสพ อยากจะฝากวัยรุ่นหนุ่มสาวเยาวชนลุกขึ้นมาต่อสู้ครับ มาสู้กับไอ้ยานรก อย่าไปเป็นทาสของมัน จงลุกขึ้นมาต่อสู้ อย่าไปโทษใคร อย่าไปโทษรัฐบาลว่า 5 เม็ดเป็นเหตุสังเกตได้ จงโทษตัวเราว่าทำไมเราไม่ลุกขึ้นมาสู้กับมัน จงสู้สิครับ